พวกเรากลุ่ม 3 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ โอเคครับผมวันนี้พวกเรากลุ่ม 3 จะมา present เรื่องประวัติศาสตร์ปราสาทเมืองสิงห์นะครับ
ปราสาทเมืองสิงห์นะครับ มีจุดมุ่งหมายสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธศาสนสถานในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน จากการขุดตกแต่งของกรมศิลปากรที่ค่อยบูรณะไปตั้งแต่พศ 2478 แต่มาเริ่มบุกเบิกจริงจังกันเมื่อพศ 2517 นะครับ แล้วเสร็จเป็นอุทยานประวัติศาสตร์เมื่อพศ 2530 จึงเป็นพุทธศาสนสถานที่สวยงามเช่นทุกวันนี้ครับ
โบราณสถานของปราสาทเมืองสิงห์มีทั้งหมด 4 แห่งดังนี้
โบราณสถานหมายเลข1เป็นปราสาทที่มีความโดดเด่นและสมบูรณ์กว่าโบราณสถานจุดอื่น โดยตั้งอยู่บริเวณด้านกลางด้านหน้าของตัวเมือง
โบราณสถานหมายเลข2เป็นปราสาทที่มีลักษณะคล้ายกับหมายเลข1เพียงแต่มีขนาดเล็กกว่าและทรุดโทรมกว่าหมายเลข1ส่วนลานด้านหน้ามีความกว้างพอประมาณ แค่นี้ได้ปะวะ
โบราณสถานหมายเลข3นะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เหลือเฉพาะส่วนฐาน มีขนาดเล็กก่อด้วยศิลาแลง โบราณสถานหมายเลข4นะครับ เป็นปรากฏการณ์เฉพาะแนวก่อศิลาแลงครับ
พวกเรากลุ่ม 3 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
หนึ่ง
มึงก็พูดกล้องนู้นมึงก็บอกอยู่ present เรื่องประวัติศาสตร์ปราสาทเมืองสิงห์นะครับ อันได้แก่
ครับปราสาทเมือง
เอออันไหนด้วย
มึงก็ได้ยินไหมมึงแล้วไกลได้
เดี๋ยวกูไปกล้องนู้นด้วย โอเคครับผมพวกเราวันนี้กลุ่มสามไอ้สัส กูเห็นไอ้เหี้ยป่วยค่ะ
แค่นี้ได้ปะวะ